คมคำข่าววันนี้เสนอคำว่าเดิมพันประเทศ อย่าคิดว่าม็อบองค์การพิทักษ์สยามของเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์มีเป้าหมายแค่โค่นล้มรัฐบาลนายกปูเท่านั้นแต่งานนี้คือการเอาประเทศเป็นเดิมพันหรือเดิมพันประเทศเพราะการวางเป้าหมายแช่แข็งประเทศไทยสกัดนักการเมืองไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศ5 ปีแล้วจะให้คนดีเข้ามาบริหารประเทศแทนเข้าตำรับข้อเรียกร้องในอดีตคือนายกรัฐมนตรีพระราชทานหรือนายกม.7 เพราะไม่ว่าจะพลิกรัฐธรรมนูญมาตราไหนก็ไม่อาจรองรับคอนเซปต์นี้ได้นอกจากยึดอำนาจโดยการทำรัฐประหารเท่านั้นซึ่งไม่ใช่แค่นำประเทศถอยหลังเข้าคลองแต่เป็นการนำประเทศถอยหลังจนตกเหวจะเอากันอย่างนี้อีกหรือ ขบวนการเหล่านี้แม้จะเปิดหน้าออกมาแค่เสอ้ายแต่ฉากหลังเบื้องหลังการถ่ายทำก็รู้ๆกันอยู่ว่าคือคนหน้าเดิมขบวนการเดิมๆที่ต้องการทำลายขบวนการทักษิณหรือที่เรียกกันว่าทักซิโนมิกโดยลืมไปว่าคนไทยไม่ได้โง่หรือหูหนวกตาบอดทุกคนรู้แล้วว่าความชั่วร้ายในระบอบเผด็จการกับระบอบประชาธิปไตยอย่างไหนมันเลวร้ายมากกว่าจะเข้าโลงกันอยู่แล้วยังคิดเดิมพันประเทศกันอีกไม่บ้าก็เพี้ยนแล้ว